ช่วงที่2นะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับธนาคารออมสินมอบความพิเศษครับเพียงเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้กับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะครับเพียงคุณมีบ้านมีคอนโดหรือว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ปลอดชำระนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินก้อนฉุกเฉินได้นะครับ ดอกเบี้ยคงที่ครับเริ่มต้นที่ 3.59% ต่อปีนี้สำหรับ6เดือนแรกนะครับวงเงินสูงสุดที่10ล้านบาทผ่อนสบาย30ปีและที่สำคัญบ้านยังอยู่ครบนะครับสมัครได้ครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่บัดนี้จนถึง15สิงหาคม2568แล้วก็อนุมัติจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จนะครับภายใน15กันยายน2568นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ ส่วนออมสินเขาก็ยังเชิญชวนนะครับออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษประเภท4เดือนอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.30% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.52% ต่อปีนะครับแล้วก็ สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนอันนี้ กรณีฝากต่ำกว่า10ล้านบาทนะอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.37% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.61% ต่อปีส่วน10ล้านบาทขึ้นไปนะครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.50% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.76% ต่อปีนะครับโดยทั้งสองประเภทครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากได้เพิ่มครั้งละ 1,000 บาททั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับบุคคลธรรมดานี่รับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้วนะครับที่วันนี้ณวันนี้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึง31พฤษภาคม 2568 นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ www.gsb.or.th หรือที่ JSB Contact Center 1115 นะครับ ธนาคารออมสินก็ยังออกมาตรการสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำคงที่เพียง 0.6% ต่อเดือนนะครับวงเงินกู้ตามความจำเป็นสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายนะครับระยะเวลาก็ไม่เกิน1ปี12งวดนะผ่อนชำระประมาณ894บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยอันนี้รวมเบ็ดเสร็จไปแล้วนะ ส่วนถามว่าสำหรับใครนะสำหรับผู้ที่มีอาชีพมีรายได้แล้วก็ที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ สามารถยื่นขอได้นะครับไม่มีหลักประกันนะผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือว่าแวะเข้าไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเพื่อขอคำแนะนำนะครับได้จนถึงวันที่31กรกฎาคม 2568 นะครับส่วนธนาคารออมสินเขาก็ร่วมงานมหกรรม Money Expo 2025 Bangkok มีไฮไลท์สำคัญก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันอัตราดอกเบี้ย step up เฉลี่ยอยู่ที่ 2.55% ต่อปีวันนี้มอบ box set diary จากธนาคารออมสิน2รางวัลนะครับตอบคำถามใน Facebook Live คำถามคือธนาคารออมสินเข้าร่วมงาน Money Expo 2025 Bangkok นะครับโดยมีไฮไลท์สำคัญก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 99 วันอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ step up นะเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นี้ไปตอบคำถามกันได้นะครับ ส่วนทางด้านของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการอบจ.ขนส่งรวมใจสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนและยกระดับระบบขนส่งสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการนำเสนอข้อมูลแล้วก็ความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยสายสีแดงนะอันนี้ช่วง โรงพยาบาลนครพิงค์ถึงแยกแม่เหียะนะสมานสามัคคี แล้วก็สายสีแดงช่วงต่อขยายนะครับอันนี้จากแยกแม่เหียะสมานสามัคคีไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับรวมถึงสายสีน้ำเงินนะช่วงสวนสัตว์เชียงใหม่ถึงแยกศรีวงเงินพัฒนาแล้วก็สายสีเขียวช่วงแยกรวมโชคมีชัยครับ ถึงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะฮะซึ่งสามารถเชื่อมโยงการเดินทางเพื่อเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับก็เป็นข่าวสารต่างๆนะครับ ช่วงที่2นะครับอันนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้เดี๋ยวจะดูซะหน่อยนะว่ามีการสำรวจเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลภาคอุตสาหกรรมนะเขาบอกว่าตอนนี้ขยับขึ้นเป็นระดับ 2.0 แล้วฟังแล้วก็งงๆนะ 2.0 คืออะไรแล้วมันเป็นระดับไหนผมอยู่กับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับดร.ชินาวุฒิ ชินะประยูรนะครับสวัสดีครับดร.ชินาวุฒิครับ
สวัสดีคุณภาคพงศ์สวัสดี ท่านผู้ฟังครับครับ
ครับผมผู้ช่วยผมรบกวนถามหน่อยครับพอดีเห็นข่าวเนี่ยบอกว่าเรามีการสำรวจใช้เทคโนโลยีดิจิทัลภาคอุตสาหกรรมปี
ครับ
67 เนี่ยขยับขึ้นเป็นอันดับ 2.0 ระดับ 2.0 มันคืออะไรฮะมันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือไหม
ครับ ครับ
4G 5G 3G อะไรเนี่ยครับ
ครับครับจริงๆเราใช้ เราเรียกว่าเป็นความเข้มข้นของการใช้เทคโนโลยีนะครับเราเรียกว่าเป็น digital density นะครับว่าแล้วแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีการใช้เทคโนโลยีเข้มข้นมากแค่ไหนโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการสำรวจถ้า คุณท่านผู้เคยจำได้ประเทศไทยเคยประกาศนโยบาย Thailand 4.0 ถูกไหมครับตอนนั้น 4.0 นะครับ
ใช่
แล้วก็เราจะได้ยินคำว่า Industry 4.0 หรือ Industry 4.0 อุตสาหกรรม 4.0 เป็นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรม
อืม
4.0 เนี่ยจริงๆคือมันคืออุตสาหกรรมที่เอา เครื่องมือเครื่องไม้ทางดิจิทัลเนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการทำให้ตัวประสิทธิภาพของอุตสาหกรรมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราก็มีการสำรวจว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเรามีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตนะครับแล้วก็จริงๆเราสำรวจทุกภาคนะครับทั้งภาค service ด้วยนะครับทั้งภาคท่องเที่ยวด้วยนะครับทั้ง ภาคการค้าบริการด้วยนะครับก็แต่จริงๆนะครับก็จะมี จุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าห่วงนะครับจริงๆเราทำ survey มาครั้งหนึ่งเมื่อปีสักปี 2020-21 นะครับเราพบว่าจริงๆ stage ณตอนนั้นอ่ะอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เกือบ 80% ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะอยู่แค่ 1.0 อยู่ 1.0 คืออะไร
อืม
มันก็เป็นเลเวลเนี่ยแหละครับเหมือนกับเป็นขั้นตอนการวัดว่าถ้าเป็น 1.0 เนี่ยก็คือยังเพิ่งเริ่มแทบจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเลย นะครับ
อืมอืมอืม
คือโรงงานอุตสาหกรรมกับการผลิตมันอาจจะยังอยู่ในใช่
ก็คือคล้ายๆกับว่า ก็คือ ถ้าเราเทียบโทรศัพท์ก็เป็นแบบ
ครับ
fixed line อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ยังเป็น 2G ที่ส่งข้อมูลไม่ได้ครับ เป็น 1G 2G แค่โทรได้อย่างเดียวนะครับ
อ่า
ก็คือเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ อุตสาหกรรม 2.0 เนี่ยครับที่เรียกว่า 2.0 เนี่ยก็คือเริ่มเป็นผู้ใช้แล้วครับ เริ่ม adopt เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เช่น ตอนนี้เริ่มมีเรื่องของ
อืม
AI เข้ามา คนก็เอาเรื่องของ AI เข้ามาใช้ในการทำประกอบธุรกิจในส่วนต่างๆนะครับ
ครับ
และถ้าเป็น 3.0 เนี่ยก็คืออันนี้เป็นพวกคนใช้งานแบบ expert user แล้วนะครับถ้าพูดถึงให้ทันสมัยหน่อย เดี๋ยวสมัยนี้ก็มีการใช้งานเทคโนโลยีที่เรียกว่า agentic AI อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือสามารถสร้าง AI agent เองได้แหละนะครับ
อ่า
และสุดท้ายเนี่ย
ครับ
final เนี่ยคือ 4.0 ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น innovator ก็คือเป็นนักนวัตกรรมละคือโรงงานตัวเองเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีมาผลิตสินค้าและบริการใหม่ เพื่อจะตอบสนองปัญหาได้แล้วนะครับ
อ่า
เพราะงั้นมันก็จะเป็นเลเวลอย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้ครับ จริงๆต้องบอกว่าการ adopt ใช้เทคโนโลยีของไทยเนี่ย ถึงเราจะมี awareness สูงนะครับหมายถึงว่าเรามีความตื่นตัวสูง แต่ว่าพอไปสำรวจจริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มเห็นว่า
อืม
มันเริ่มปรับตัวครับ เริ่มทิศทางเริ่มกลับตัวละ จากที่บอกว่า 80%ไม่เคยใช้เทคโนโลยีวันนี้ส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีแล้วนะครับ เริ่มอย่างน้อย
อืมอืม
ถ้าไม่เคยใช้ ChatGPT ไม่เคยใช้ Gemini วันนี้เขาใช้แล้ว นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าเราก็เริ่มมีเห็นภาคอุตสาหกรรม ภาคการผลิตของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ภาคอื่นๆด้วยนะครับ ที่เริ่มใช้เทคโนโลยี
ครับ
เพราะว่าจริงๆถ้ายกตัวอย่างครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็นเราไปสำรวจพร้อม ๆ กันเนาะถ้าเป็นภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ 1.0 อยู่นะครับ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเขา 2.0 แหละ เพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันออนไลน์หมดแล้วนะครับ
ครับ
เวลาท่องเที่ยวจะจองจะ booking จะจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินมันต้องใช้ออนไลน์หมดแล้ว เพราะงั้นผู้ประกอบการท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มใช้เทคโนโลยีบางอย่าง แต่ว่าก่อนหน้านี้ภาคการผลิตก็ยังเป็นภาคการผลิตแบบเดิม แต่วันนี้เราก็เริ่มเห็นการภาคการผลิตที่เริ่มเป็นผู้ใช้เริ่มเอาระบบเช่น IoT นะครับเข้ามาใช้ เพราะว่า
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยครับรายการผลิตนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการจัดการของเสีย การจัดการประสิทธิภาพการผลิต
อ่า
การวางแผนการผลิต การทำเรื่องของการ maintenance ระบบที่เรียกว่า predictive maintenance เนี่ย มันต้อง
อืม
มีอุปกรณ์มาติด แล้วก็เอามาใช้งานเพื่อจะทำให้มันเกิดการเพิ่มผลิตภาพ แล้วก็ optimize ตัว process ของการผลิตต่างๆ ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เห็นว่าเริ่มตื่นตัวครับครับ
ผมกำลังนึก ผมกำลังนึกภาพอย่างนี้ครับดรชินวุฒิถ้าอย่างนี้หมายความว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดกันแบบภาคอุตสาหกรรมที่มันเป็น 1.0 เนี่ยอาจจะเป็นแบบโทรศัพท์สั่งของใช่ไหมแบบเนี่ยผมอยากได้ของอันเนี้ยอยากได้น้ำมันยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะส่งมาให้หน่อยที่วันนั้นวันนี้ว่างไปแต่สมัยนี้มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องโทรศัพท์สั่งแล้วถ้าเราอยากรู้เนี่ยเราเปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเลยเราไปเปิดหรือว่าเขาอาจจะมีแบบเป็นของขายของออนไลน์อย่างเงี้ยผ่าน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
Shopee ก็ได้แต่ว่ามีหน้าร้านผ่าน Shopee เนี่ย ก็คือดูเข้าไปเลยแล้วก็สั่งผ่านอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือการใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นจาก
ใช่ครับ
1.0 เป็น 2.0 ถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีระบบเช่นครับครับเชิญครับ
แล้ วมันอาจ ครับ มันอาจจะมีระบบหลังบ้านเช่นเมื่อก่อนเนี้ยโอ้โหใช้เสมียนนั่งคีย์ข้อมูลนั่งเขียนแต่เดี๋ยวนี้มันมีแบบโปรแกรมสำเร็จรูปที่เอามาใช้ที่เป็นพัฒนามากขึ้นเป็นองค์เป็นแอปอะไรพวกนี้มันก็อาจจะช่วยย่นระยะเวลาหรือว่ามีการคำนวณที่ถูกต้องมากขึ้นไอ้พวกนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีจาก1เป็น2เป็น2ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับครับก็คือจริงๆก็เช่นระบบต่างๆที่อยู่ในถ้าไม่ถึงโรงงานอุตสาหกรรมครับมันก็มีตั้งแต่ระบบการวางแผนการผลิตที่เรียกว่า manufacturing นะครับไอตัว
อืม
resource planning เนี่ยครับว่าจะใช้ทรัพยากรยังไงจะใส่ input ยังไงจะเดินสายพานผลิตเมื่อไหร่จะพักสายพานการผลิตหรือเปล่าอันนี้ครับอันนี้ก็คือเมื่อก่อนข้อมูลอาจจะเก็บในกระดาษใช้วิธีจดเดี๋ยวนี้ก็เป็นระบบที่อยู่ในระบบดิจิทัลแล้วนะครับก็มีโปรแกรมที่จะเข้าไปช่วยกันช่วยคำนวณต่างๆหรือทำบัญชีอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนทำบัญชีก็อาจจะเป็นสมุดบัญชีนะครับทำเดบิตเครดิตเดี๋ยวนี้ก็มีระบบพวกเรียกว่าเป็น
อืม ครับ อ่า
Cloud Accounting นะครับที่ไปช่วยทำให้เกิดการทำบัญชีได้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือจะเป็นเมื่อกี้ที่
อ่าอ่า
ถ้าพงยกตัวอย่างก็คือขายของเมื่อก่อนขายของแบบออเดอร์ก็ใช้โทรศัพท์นะครับ ในการจดในการทำ purchase order ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีระบบที่เป็นออนไลน์มากขึ้นอย่างเงี้ยก็คือ มีการ move จาก 1.0 ขึ้นมาเป็น 2.0 ครับ ครับ
อืมแต่ยากนะฮะถ้าเราจะไปถึง 3.0 เนี่ยผมว่ายากยากนะประเทศไทยเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่าตอนนี้เป็นยุค AI ครับพอเป็นยุค AI เนี่ยพอคนเริ่มใช้ 2.0 เนี่ยมันแปลว่ามีความหวังแล้วเมื่อก่อนเราเห็นว่าเวลาโรงงานอุตสาหกรรมหรือที่ผลิตเก่าๆเนี่ยเขาจะลงทุนกับระบบดิจิทัลทีเนี่ยใช้เรียกว่าใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเงินทุนนะครับหรือในเชิงของการเป็นเถ้าแก่ที่คุ้นชินกับ
ครับ
ระบบ การทำงานแบบเดิมนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่พอเขาเริ่มใช้เทคโนโลยีเนี่ยผมว่ามันจะทำให้เขาอะมีความตื่นตัวมากขึ้น2นะครับที่สำคัญคือวันนี้พอมันมีเข้าสู่ยุค
อืม
AI เนี่ยเมื่อก่อนเราบอกว่าเป็นยุค Digital Transformation แต่ยุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์แล้วต้นทุนมันต่ำลงเยอะเลยครับต้นทุนที่เมื่อก่อนเราบอกว่าอาจจะต้องใช้งานเช่นสมมุติว่าเราจะทำการวางแผนการผลิตนะครับเราต้องจ้างคนมาพัฒนาโมเดลเก็บข้อมูลเดี๋ยวนี้มันมีแทบจะเป็นโมเดลสำเร็จรูปที่
อืม อืม
AI เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ต้นทุนต่ำมากในการที่จะช่วยเราวางแผนการผลิตได้อย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมอืมเหมือนถาม
ครับก็ หรือจะทำ
Chat GPT ให้ Chat GPT ทำเขียนวิทยานิพนธ์ให้เนี่ยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็คือ adapt ให้ถูกนะครับแล้วก็ พอเข้าสู่ยุคเนี่ยครับพอจะไป 3.0 เนี่ยก็คือเป็น expert user แหละ expert user ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเมื่อกี้ผมพูดถึง
อืม
วันนี้คนอาจจะได้ยินคำว่า Agentic AI นะครับ AI Agent นะครับปีนี้จะเป็นปีที่เทคโนโลยีนี้กำลังมานะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราบอกว่าเวลาเราถาม ChatGPT ก็คือถามมาตอบไป ถามมาแล้วมันก็ตอบเรามานะครับ แต่ถ้าเป็น AI agent ก็นึกว่าเรามีพนักงานคนหนึ่งเลย นะครับ เหมือน
อืมมันประมวลผลให้เลย
AI เป็นพนักงานที่จะไปทำทุกอย่างแทนเราครับ เช่น คนนี้จะต้องเป็น
ครับ
นัก พนักงานคนนี้ต้องเป็น marketing นะครับทำเรื่องของการตลาด เขาก็จะมีหน้าที่เป็น AI เนี่ยแหละ ไม่ใช่ตัวตนเป็นมนุษย์แล้วนะครับ เป็น AI เนี่ยแหละ ที่เป็น agent ที่ไปนั่งทำข้อมูล เช่นจะไป search ข้อมูลนะครับ ไปเก็บข้อมูลโซเชียลมีเดียแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็ส่ง report ให้เราเลย อันนี้เป็นลักษณะของ
อืม
AI agent อ่ะซึ่งตอนนี้ต้นทุนของการเข้าถึงเทคโนโลยีที่มัน advance แบบนี้ครับ มันก็ถูกลง ก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมหรือ
ครับ
sector อื่นก็ตามนะครับ ที่จะสามารถที่จะใช้ไอ้ตัวเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง แล้วเขาก็คุ้นชินมากขึ้น เพราะงั้นผมเชื่อว่าถ้าเราให้ความรู้เขานะครับ เราสามารถปรับตัวของผู้ประกอบการได้มีอาจจะมีรัฐอาจจะมี incentive ต่างๆ ที่เราพยายามทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของincentive ทางภาษี แล้วก็มี matching fund อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะทำให้เขากล้าตัดสินใจที่จะทดลองเทคโนโลยีพวกนี้มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่อุตสาหกรรมไทยเนี่ยจะปรับไปเป็น 3.0 ครับ ครับ
อืม DeepSeek อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราพูดถึง GAI เนี่ย
ครับครับ ฮัลโหล
อืม
ครับ
ครับโอ้โหกำลังนึกภาพครับว่าถ้าอย่างนี้เราต้องทำยังไงถ้าเราอยากจะไปอย่างเงี้ยฮะอันนี้ผมถามต่อผมเหลือประมาณสักนาที
อ่ะ
ครึ่งนะฮะถ้าประเทศไทยอยากจะพัฒนาไปถึงอย่างที่ดร.ชินวุฒิพูดเนี่ยต้องพัฒนานักเรียนนักศึกษายังไง
ครับ ครับ ครับจริงๆก็คือตอนนี้เราต้องทุกคนต้องเรียน AI skill นะครับเบื้องต้นผมว่าทุกคนก็ต้อง up skill re skill ตอนนี้มีคอร์ส AI ให้เรียนฟรีเต็มไปหมดนะครับ รัฐบาลก็ร่วมกับทางบริษัทขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google นะครับ AWS เปิดคอร์สอย่างของ Microsoft เนี่ยก็ตั้งเป้าตั้งล้านคนนะครับ ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเองเราก็มีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Digital Skill Roadmap นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็มีตั้งแต่กลุ่มที่เป็น user เลยก็คือเป็นแค่ผู้ใช้เนี่ยจะเรียนอะไรสองก็คือกลุ่มที่เป็น professional นะครับ เช่นเริ่มมีอาชีพแล้ววันนี้อาจจะเป็นนักกฎหมายที่เข้าใจเรื่อง AI นักการตลาดที่เข้าใจเรื่อง AI พวกเนี้ยเราก็มีการรวบรวมคอร์สต่างๆเข้ามา แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยครับ ถ้าบริษัทส่งเข้ามาเรียนก็ลดหย่อนได้ 2.5 เท่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เราก็มีการ
อ๋อ
ทำงานในการที่จะขึ้นทะเบียนนะครับไอ้ product ที่เป็น AI as a service โดยเฉพาะของ
ครับ
คนไทยเนี่ยนะครับ เช่นอยากใช้ระบบCloud AI ที่เป็นเรื่องของAccounting นะครับ หรือเรื่องของระบบ ERP นะครับ อันนี้สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ DEPA ได้ที่ techhunt.depa.or.th ซึ่ง DEPA เนี่ยก็รวบรวม
ได้ครับผม
product พวกนี้ไว้เยอะมากนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ครับครับครับ
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณดร.ชินวุฒิมากนะครับพอดีเวลามันหมดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันจันทร์นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ